PitiTalk
ผมเคยอยู่โรงเรียนนี้ตอนอนุบาล1ถึงอนุบาล2มาก่อนครับ หลังจากนั้นผมก็ย้ายออกไปโรงเรียนต่างๆครับ แต่ปีนี้ผมกลับมาโรงเรียนนี้อีกครั้งครับ การพูดครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับสำหรับผม บางทีผมก็จำเนื้อหาที่ผมเขียนไม่ได้ บางทีผมก็ ไม่กล้าพูด ต่อหน้าคนจำนวนมากครับ แต่หลังจากที่ผมได้พูดต่อหน้าเพื่อนๆของผม ผมก็รู้สึกว่าทุกคนที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้เป็น comfort zone และสามารถรับฟังเนื้อหาของผมได้ครับ วันนี้ผมจะมา เล่าเรื่อง ผมจะมาอธิบายเรื่องการทำความเข้าใจผู้อื่นและตนเองครับ ทุกคนคงเคยทะเลาะกับใครบางคนไหมครับ แล้วเวลาทะเลาะเนี่ย ทุกคนรู้สึกยังไงครับ สำหรับผมมันเป็นอะไรที่หนักหน่วงใจมากๆเลยครับ บางทีเราก็ไม่สบายใจว่า คนคนนั้นคิดกับเราแบบไหน ผมคิดว่าการทะเลาะส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการไม่เข้าใจกันและกันครับ ถ้าไม่เข้าใจกันและกันเลย ทุกคนคงทะเลาะกันตลอดเวลาครับ ส่วนหนึ่งคือการเคารพความแตกต่างของผู้อื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ความคิดเห็นความรู้สึกของผู้อื่นที่แตกต่างออกไปจากเราครับ ต้องเข้าใจว่าเราเกิดมาเนี่ยเราไม่ได้เหมือนกัน สักคนสักอย่างครับ แทบไม่เหมือนกันเลยดีกว่าครับ และผู้อื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกดีเวลาเราพูดถึงความแตกต่างของเขาครับ ผู้อื่น เช่นผมครับ บางทีผมก็รู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยไม่เข้าใจความแตกต่างของผม ผมรู้สึกว่า ทำไมคนอื่นต้องพูดถึงผมแบบนี้ เขารู้สึกสนุกเหรอ เพราะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ็บปวดเลยครับ เวลาคนอื่นพูดถึงความแตกต่างของเรา ในชีวิตผมผมรู้สึกว่า ผมเคยเป็นทั้งคู่เลยครับ ทั้งเป็นคนที่พูดถึงความแตกต่างของผู้อื่น และเป็นคนที่เคยโดนพูดถึงความแตกต่างครับ แต่หลังจากที่ผม โดนพูดถึงความแตกต่าง ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ควรคัดกรองก่อนที่จะออกมาจากปากของเราครับ ผมเลยรู้สึกว่าผมไม่ควรไปพูดถึงความแตกต่างของเขา เหมือนที่เขามาพูดถึงความแตกต่างของผมครับ ต่อมาผมจะมาพูดถึงเรื่อง empathy ครับ empathy คืออะไร empathy เอาง่ายๆ คือการที่เราเข้าไปในความรู้สึกของผู้อื่นแล้วรู้สึกว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เข้าไปในสายตาของผู้อื่นแล้ว มองว่าเขากำลังมองเห็นอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเสียใจเศร้า ทุกข์ทรมานและอื่นๆครับ แตกต่างออกไปจาก sympathy ครับ Sympathy คือการยึดตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางครับ แต่มองในเรื่องของเขาว่าเขากำลังเผชิญอะไรอยู่ รู้สึกในเรื่องของเขาว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เราอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนกันก็ได้ครับ แต่มันจะเป็นเรื่องเดียวกันที่เขากำลังเผชิญอยู่ครับ นอกจากการเข้าใจผู้อื่นแล้ว ผมยังจะมาพูดถึงการเข้าใจตนเองด้วยครับ การเข้าใจตนเองเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับในชีวิต เวลาเราตั้งเป้าหมายหรือ mindset อะไรในชีวิตเรา มันจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายนั้นได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเรารู้ว่าเรามีจุดด้อยจุดแข็งอย่างไร ว่าเราชอบไม่ชอบอะไร มันจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายนั้นในชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ